อันนี้ถ่ายไม่ทันอ่ะ คือรถอะเฉี่ยวจักรยาน แต่ว่ามันเป็นเลนที่รถอะวิ่งโดยปกติ แล้วจักรยานก็แบบขอโทษนะแบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แต่จักรยานเจ็บแขนนะ
แล้วรถเขาก็วิ่งลงมาดูนะ
แต่รถก็วิ่งลงมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง แต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันนี้อ๋อ แล้วเมืองเนี้ยคือเป็นภูเขาค่อนข้างจะทั้งเมือง ไม่ว่าจะในมอหรือนอกมอคือมันเป็นพื้นที่อยู่บนภูเขาอะเนี่ยคือในมอแล้วเป็นเดินเป็นเนินขึ้นไป ที่เนี่ยคือค่อนข้างกว้างเลยเนาะ กว่าจะเดินทั่วก็น่าจะเป็นชั่วโมงชั่วโมงอยู่ รู้สึกเหมือนกับไปเดินในธรรมศาสตร์อีกครั้ง แต่อากาศไม่เหมือนกันไง <laughs> ที่นี่อากาศจะแบบเย็นหน่อย ถึงว่าจะเป็นเดือน9แต่ก็เย็น ปกติเดือน7เดือน8เดือน9เนี่ยจะไม่เย็นนะ แต่ว่าเทอมนี้เย็น แต่ถ้าพูดถึงธรรมศาสตร์ก็ ร้อนทั้งปีทั้งชาติ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
<laughs> เดี๋ยวมันจะโดนเดี๋ยวมันจะโดน
<laughs> ถ้าถามว่าร้อนถึงเมื่อไหร่ ก็ตอบได้ว่าตลอดไป
<laughs>
<laughs> เหนื่อยจัง ใกล้ถึงแล้ว
พอมาอยู่ที่นี่ก็จะแข็งแรงนะ เดินบ่อยๆ
เดินบ่อยเดินเขา มีรถมา ที่เนี่ยแดดแรงจริงนะ แต่ว่า พอหน้าหนาวทุกคนก็จะหวังให้แดดแรง เพราะมันจะอุ่น
อย่างตอนนี้ที่เราจะไปกันเป็น อะไรเอ่ย
ตอนนี้ที่เรากำลังจะไปกันเป็นคาเฟ่ของมหาลัย คาเฟ่เนี่ยก็จะมีของที่ระลึกเกี่ยวกับมหาลัย ก็จะเป็นหมวกแก้วน้ำ หนังสือสมุด แล้วก็ จะมีพวก ของที่ระลึกต่างๆอ่ะ ทั้งหมดเลยของมหาลัย เหมือนเป็นแฟนคลับของมหาลัยท่านหนึ่ง หลายคนอ่ะไม่ชอบหน้าฤดูกาลนี้นะ แบบเดือน7 8 9 เพราะว่าเนี่ย บนพื้นก็มีมด มีมด
ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
เดินตรงไปเลี้ยวขวา ก็เป็นคาเฟ่แล้ว
แต่ถ้าเดินตรงไปตรงนี้เดินตรงไปตรงๆเลยมันจะเป็น จุดทำอินเทอร์เน็ต
จุดทำอินเทอร์เน็ตกับคาเฟ่อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ใช่
เอาจริงบางคนอ่ะอยู่มาเป็นปี ยังงงทางในมออยู่เลย
อย่างเช่น
อย่างเช่นเราเองจ้ะ
<laughs> ฉันไม่เกี่ยว <laughs> ฉันทำได้
แต่ว่าที่เนี่ยคือใช้แผนที่อ่ะสะดวกนะ คือแผนที่ค่อนข้างแม่นยำ เลี้ยวซ้ายซ้ายเลี้ยวขวาขวาไม่พาเดินลงน้ำ
แล้วก็ที่นี่ไม่เหมือนที่ไทยตรงที่ว่าในมอเนี่ยถ้าเกิดแบบสังเกตดูในวิดีโอจะเห็นว่า ตั้งแต่เดินมาเนี่ยยังไม่มีสายเสาไฟที่แบบว่าข้างบนเลยเพราะทุกอันจะลงพื้นหมดเลย
ที่นี่ใช่ใช่ใช่ที่นี่เสาไฟ เอาลงพื้นข้างใต้ดิน ซึ่งก็ทำให้แบบ บรรยากาศมันดีเนาะ เพราะว่าไม่มีสายไฟแบบเสานี้ยุ่งมาก แบบเนี้ยไม่มี
เราพาไปดูจุดทำเน็ตก่อนแล้วกันเพราะว่าผ่านก่อน
โอเค นี้ถึงที่ทำอินเทอร์เน็ตแล้ว
ข้ามถนนดูรถด้วยครับ
โอเค ที่ทำอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะคือ Wi-Fi อะไรต่างๆที่นักเรียนต้องมาทำนะ
หวางสิ้นจงซิน
แต่ก่อนมันเป็นป้ายแบบที่ ไม่ใช่เป็นป้ายเลื่อนๆแบบนี้นะ เป็นป้ายแบบมองเห็นชัดเจนว่าเป็นป้าย เขาเรียกอะไร ป้ายตายไม่ใช่จอ พอถัดจากอินเทอร์เน็ต ก็จะกลายเป็น ที่ขายของที่ระลึกนั่นแหละ มองเห็นร้านของที่ระลึกแล้วนู่น คาเฟ่
1949 Coffee
ทำไมถึงชื่อ 1949 ค่ะ 1949 เพราะว่ามอตั้งปี 1949 หรือเปล่า
ไม่รู้ <laughs>
<laughs> คนที่เนี่ยจะชอบถือร่มแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวกันตลอดเวลาหน้าร้อนนะ แม้ว่าจะร้อนแค่ไหนแต่การแดดเผาผิวนี่คือแบบ เดือดร้อนมากกว่า <laughs> ถึงแล้ว 1949 เราจะเข้าไปดูกันว่า 1949 มีอะไร
ที่นี่ในมอก็จะมีรถจักรยานสีเหลืองๆอย่างเงี้ยวิ่งอยู่ด้วย
อ้าวต้องเป็นนักเรียนนะถึงใช้ได้ เพราะว่าต้องใช้ เลขประจำตัวนักเรียนเพื่อกรอกลงทะเบียนใช้รถได้ แต่ถ้าไม่ใช่นักเรียนก็จะใช้ไม่ได้ เปิด9โมงปิด3ทุ่ม เปิด9โมงปิด3ทุ่ม ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้ว ข้างในก็จะมี สมุดอันนี้น่ารักมากเลย สมุดเป็นหนังนะ น่ารักดี มีของเล่นด้วยนะจ๊ะ อินเทนมาก นี่ก็กระเป๋า มีเสื้อด้วยเนาะ
นี่เราน่าจะมีกระเป๋าครบทุกใบแล้วเหมือนกันนะตรงเนี้ย
ใช่ เพราะเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ของที่นี่
เสื้อ hoodie กันหนาวอะไรก็มีนะเป็นแบบ
ไปดูราคาสิ hoodie ตัวละ200หยวน
นี่200หยวน ถ้าเป็นแบบว่าแจ็คเก็ต
แจ็คเก็ต 238
เนี่ย238 ถ้าเป็นเสื้อยืดธรรมดาก็78หยวน
78 หยวน
ถ้าเป็นคอโปโลก็98หยวน
98หยวน
ถ้าเป็นแบบแฟนซีอย่างนี้นั่นแหละ
ยังมีเสื้อแฟนซีน่ารักน่ารัก เนี่ยเหมือนเสื้อธรรมศาสตร์เลย <laughs> มีหมวกแบบนี้ด้วยนะ อุ้ยหมวกหลวงน่ารักจัง ขอลองหน่อย น่ารักไหม ไม่ค่อยเข้านะ <laughs> หมวกเขาน่ารัก มีหมวกนี้ด้วย อันนี้อะไรอ่ะ เป็นหมวกเหรอ
เป็นหมวกที่ใส่ไว้วิ่งออกกำลังกาย
อ๋อ ร้อนมากเลย
ของเยอะขึ้นจากเมื่อก่อนพอสมควรเลย
ใช่ นี่
เนี่ยคน เห็นหลายคนแล้วนักเรียน ที่ใส่หมวกแบบนี้
เอออันเนี้ยน่ารักเดี๋ยวเราจะซื้อไป เป็นแฟนคลับของมหาลัย
เอาไปเลยไหมเอาไปคนละอัน
เออเดี๋ยวเอาไป ของที่อยู่ในร้านเนี้ยหลายๆอันที่แบบมีเขียนชื่อมหาลัยอะไรเงี้ยถ้าสมมติเราเป็นแบบเด็กนักเรียนตั้งใจเรียนมีการแข่งประกวดอะไรต่างๆอ่ะมอก็จะมีการแจกให้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะอย่างแก้วอย่างอะไรเงี้ย อืม นี่ ไม่ไก่กานะจ๊ะ น่ารักอยู่นะ
你知道我谁不？昨天又来拿东西，然后我就不加券的，我就立马来支援加券，我就说我给你挂账，然后晚上上来问，你知道我谁吗？你就给我挂账。
มีขวดด้วย
那个你这边你邮寄的10盒够不够啊？等会儿啊，我。
อันนี้คราวที่แล้วเราซื้อไปแล้วมันคือปากกาที่เขียนเอ้ยมันคือดินสอที่เขียนไม่มีวันหมด เขียนได้เรื่อยๆเขียนไปได้แบบตลอดชาติ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีแหวนด้วยอ่ะ น่ารัก
ตุ๊กตาหมี
ไหน เออตุ๊กตาหมีก็มีนะ นี่ใครอยากจะซื้อไปกอดได้ น่ารัก แล้วก็มีขายกาแฟด้วย ก็เพราะเป็นคาเฟ่เนาะ มีขายกาแฟแล้วก็มีที่นั่งแต่ปกติที่เนี่ยที่นั่งจะเต็มเลย ตาปั๊ม ตาปั๊มอ่ะคือมันจะมีทั้งเมืองจริงๆแล้วมีทุกเมืองนะตาปั๊มอ่ะ
เนี่ยตาปั๊มไปก็เป็นอย่างนี้ข้างหลัง
นี่
อันนี้เป็นหน้ามอรูปหน้ามอ
ตาปั๊มมีหลายลายมากๆนี่ตึกเรียนที่เราไปถ่ายกันมา
อันนี้ก็ นี้
นี่ นี่คือที่นี่เลย
นี่ทั้งหมดที่ตาปั๊มมีตรงนี้
นี่ตาปั๊ม น่ารัก มีชาด้วย กระเป๋า หมดละ
จานเป็นที่ระลึก
จานใบละ600หน้าตาเป็นยังไงคะ600หยวน
รูปข้างบนนั้นน่ะเป็นรูป สมัย มหาลัยช่วงรุ่นแรกเลย
รูปสมัยก่อนมาก
เล็กกว่าปัจจุบันมาก
หลายสิบปีแล้ว จากที่ไปซื้อหมวก ของมหาลัยเราก็เดินมาถึงตรงประตูซีเหมินกันเรียบร้อยแล้วซีเหมินก็จะมีเป็นร้านอาหารอุ้ย เจอแบบนักเรียนรอดอด้วย อันนี้คือประตูซีเหมิน แล้วก็ตรงที่เด็กที่ใส่ชุดทหารเดินไปเนี่ยคือตรงนั้นอาจจะเป็นโซนหอของนักเรียนจีนทั้งหมดเลย โอ้เยอะซะด้วย ไป เราก็ไปกินข้าวกัน ในตึกเนี้ยคือมีอาหารหลายอย่าง แต่สิ่งที่เราชอบมากินกันบ่อยๆก็คือหม่าล่าป้าน มันเป็นหม่าล่าแบบผัดแห้งอะ คลุกแห้งอะไม่ใช่ผัดแห้ง ถึงแล้ว เข้าไปดูกัน
อันนี้คือเราเข้าตาข้างหลังนะ
นี่เราเข้าจากทางข้างหลังเนาะ มากินหม่าล่า โอเค แต่พอเราตักกันเสร็จแล้ว เราก็จะไปที่เคาน์เตอร์เพื่อบอกเขาว่าเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วเขาจะคิดเงินช่างตรงนั้นเลยเนาะ 这是เนี่ยเขาก็จะชั่งเสร็จแล้วก็จะ เป็นราคาอย่างนี้ ที่支付的
请出示付款码。
นี่ทั้งหมด 17 หยวน